นี่ไงอย่างเมื่อกี้พี่ไปดูมาสคาร่าหนึ่งแม่งค่าในหน้า9 บาทไม่เอาพอ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะ มาคุยเรื่อง ซึ่งไม่ได้ทำอะไรอะ
ดังๆเลยดังๆเลยดังๆเลย
มันมาคุยเรื่องอะไร ซึ่งมัน โอ้โหเกือบลืมเกือบลืม
เฮ้ยมันมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เรามีใช้อะไรบ้างเปล่าวะ power bank ก็ไม่ใช้ไม่ใช้อะไรเลย
กดที่กดด้วยกดดูดิ
นี่ถึงขั้นเลย
พี่ไปดูใน YouTube
ไม่ก็ขอส่งเขาอยู่ว่าลากแต่หน้า
เคสเหรอรีวิวเคสไหม
พี่ไปดูใน YouTube มันจะมีบอกว่า มันมีร้านบางร้านที่ส่งของให้ฟรีก่อนด้วย
จริง
เออใช่มันจะมี
อืม
เฮ้ย425ดีกรีอ่ะมันจะมีไหมกัน ถ้ามันมีให้รีวิวเคสกูใช้เคสอันนี้อันเดียวกูจะ
หนูอยากตัดวิดีโออ่ะไม่มีคอมอ่ะอยากตัดวิดีโอหลานที่ขอสปอนเซอร์เจเล่บิวตี้อ่ะ
รีวิว เอาแล้วไม่มีคอมอ๋อแต่มันไม่มีโปรแกรม Premiere Pro เราก็ไม่มีเหมือนกัน
คอมอันนี้คอมไม่เร็ว มีโปรแกรมแต่คอมมันไม่เร็วคอมมันกาก
โอ้เอาไงดีวะ
คอมแบบตัดวิดีโอไม่
แต่เราตัดใน iPad อะไรอย่างงี้มันไม่ได้ใช่ Premiere Pro ไม่มี ID มันโปรแกรมจ่ายตังค์ถูกไหม
ไม่มีอะไรเอาลง GoPro เอาออกมาด้วยเจเล่บิวตี้อยู่ใน GoPro กลับไปตัดที่บ้าน
GoPro ต้องใช้แอปเปล่าวะ
ใช้ GoQuick ไง
แล้วมันเอาออกมาได้ปะ
iPad เรามีแค่64 GB
โอ้ยไอหานั่นไฟล์ใหญ่ใช่ไหมไฟล์
ใช่ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก แต่มันก็แบบ
มันก็คือเกือบเต็มอ่ะเออ
40-50อะมีเออ อืมอย่าตัดวิดีโอกลับบ้านได้ป่ะแล้วเราเออทิ้งไว้นี่แล้วเราไปตัด
เห็นว่า เราจะดีว่าหรือว่าเอ้ยกำลังคิดว่าเราหาข้าวกินหรือไปกินพวก
โอ้ครับ บ๊ายบาย